บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียน ครอบคลุมทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนที่อยู่ณอู่มหาสมุทร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนที่อยู่ตามแกนกลาง เส้นทางสายกลางทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงถึงกันหมด ตำแหน่ง ศูนย์รวม ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน คือตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกาย พระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ของ ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ มีกิเลสไหลเวียนอยู่ด้านนอกแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เชื่อมโยงถึงกัน ทำโครงสร้างกทมขอ ที่หลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรู ซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เสื่อมจาก ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายของคน ของสัตว์ของสิ่งของ ทำให้เสียสภาพจากคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นเทพบุตร เทพธิดา ของกิเลส กิเลสหลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของ รับเอากิเลสเก็บไว้ในตัว ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นเทพบุตรเทพธิดา ของกิเลส ความหมายของเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส เราหมายรวมทั้งร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกกิเลสล่อลวง ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยโลภโกรธหลง ซึ่งเป็น ไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กับตัวเอง กับคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน กิเลสโลภโกรธหลง ถูกพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ด้วยการ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจากการดึงดูดบอกเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทาง รวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางครอบคลุมไปยังทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนมากรวมเป็นทรงกลมเป็นอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางของ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม บางส่วนเดินทางไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดทำให้เกิดเป็น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆดึงดูดบ่อเกิดธาตุประกอบเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง ใหญ่โต มากขึ้น เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลงมากยิ่งขึ้น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เกิดขึ้นรวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เดินทางไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลางของ ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไหลเวียนเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ เดินทางไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนใหญ่รวมอยู่ณอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวมเป็นทรงกลม ขนาดใหญ่ เป็นอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วนเดินทางตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมดเพื่อรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด คนสัตว์สิ่งของ รับรู้ได้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยการ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึก นึกคิด รับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มายังร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ มากขึ้น เป็นการ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ไหลเวียนอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ มากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อรุกเข้าหากิเลสโลภโกรธหลงที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ เพื่อพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนให้เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆดึงดูดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้ ใหม่ๆกว้างขวางมากขึ้น เป็นการเกิดขึ้นของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการดำรงอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่ทำให้เกิด บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดพัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลสโลภโกรธหลงให้เกิดเป็นบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ธรรม บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตั้งผังสำเร็จ ให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้คนสัตว์สิ่งของ รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อยู่รวมกัน ประคับประคองหล่อเลี้ยง ให้รับ บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกันและกัน หล่อเลี้ยงรักษาซึ่งกันและกันไว้ ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหากิเลสโลภโกรธหลง เพื่อการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงสภาวะปกติ ที่เป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในสภาวะรุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะรุกเข้าหาวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อเปลี่ยนวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ให้เป็นโอกาสทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ได้พัฒนาปรับปรุงเจริญรุ่งเรือง สุขสำเร็จชีวิต มีความสุขมีความสำเร็จ ในการ ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดได้ประโยชน์จากธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ให้ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้สำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นความสำเร็จ ของชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้เกิด การเปลี่ยนโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นการไหลเวียนของกิเลสในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสหลอกลวงให้เป็นคู่กรรมคู่เวร อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตายบังคับให้อยู่ในวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมดบังคับให้อยู่ในการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เปลี่ยนให้เป็นการไหลเวียนของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในตัวคนสัตว์สิ่งของมากขึ้น อย่างสมบูรณ์ เปลี่ยนให้เป็นกัลยาณมิตร เป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนให้เป็น ไม่ตาย ไม่แก่ไม่เจ็บ แข็งแรง ร่างกายเป็นปกติเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เปลี่ยนเป็นการเกิดขึ้นของ ที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นของทรัพย์สมบัติ เป็นการเกิดขึ้นของอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่ ดำรง ความเป็นยังอยู่ ด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็น พระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นอย่างอยู่ ที่มั่นคง อาจหาญ ร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ทำร้ายทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายทำลาย ซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลสหลอกลวงยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยม ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง หลอกลวงให้ คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดเป็น ทรัพย์สมบัติ เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่หลอกลวง ให้คนสัตว์ ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ แล้วเอาซากคนซากสัตว์มากิน ซากคนซากสัตว์ เป็นผลลัพธ์ของผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่กิเลส ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ตายจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดด้วยกิเลสโลภโกรธหลงมีกิเลสโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่มากในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เกิดแก่เจ็บ ทำให้ตาย กิเลสตั้งผังสำเร็จเป็นผังตาย ทำให้เกิดเป็นซาก คนซากสัตว์ ซากสิ่งของที่มีกิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว กิเลสหลอกลวงให้คนให้สัตว์กินซากคนซากสัตว์ ที่มีกิเลสไหลเวียนอยู่ ในซากคนซากสัตว์นั้น ในสิ่งของที่มีกิเลสไหลเวียนอยู่ ในความหมายของสิ่งของที่มีกิเลสไหลเวียนอยู่หมายถึงส่วนของท่อทานธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นพิษ ที่ทำอันตรายต่อร่างกายคนสัตว์ ส่วนซากคนซากสัตว์ ที่ตาย ที่เกิดจากผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้คนสัตว์ตาย ให้เหลือเป็นซากคนซากสัตว์ เป็นผลลัพธ์ของผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่เป็นผังตาย ซากคนซากสัตว์นั้นมีกิเลสไหลเวียนอยู่มาก มากกว่าการนำท่อทานธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชคุณพุทธสดจันทโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เอามาเป็นอาหารมาเป็นเครื่องนุ่งห่มมาเป็นยารักษาโรคมาเป็นที่อยู่อาศัยมาเป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนซากสัตว์มีกิเลสไหลเวียนอยู่มาก เป็นผลลัพธ์จากผังตายของคนของสัตว์ที่มีกิเลสอยู่ในตัว ที่ตั้งผังให้ตายให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย คนสัตว์ถูกหลอกลวงจากกิเลสให้กินซากคนซากสัตว์ ให้เอามาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นการหลอกต้มตุ๋นปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนจากกิเลสทั้งสิ้น เพื่อให้กิเลสสามารถเข้าไปอยู่ในตัวของคนของสัตว์มากขึ้น กิเลสที่ไหลเวียน อยู่ในธาตุ ที่เป็นซากคนซากสัตว์ เมื่อคนสัตว์ รับเข้าไป ไว้ในตัว รับเข้าไป เป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้กิเลสอยู่ใน ซากคนซากสัตว์นั้น เข้าไปอยู่ในตัวคนสัตว์มากขึ้น ทำให้ร่างกายคนสัตว์มีกิเลสมากขึ้น ทำให้คนสัตว์นั้นมีผังสำเร็จที่เป็นผังเกิดแก่เจ็บตายของกิเลสมากขึ้น ซึ่งเป็นผังตาย การกินซากคนซากสัตว์ ของคนสัตว์จึงทำให้ คน สัตว์ มีผังสำเร็จ เกิดแก่เจ็บตายมีผังสำเร็จตาย ทำให้ คนสัตว์ แก่ เจ็บป่วย ตาย อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโร ที่คนสัตว์นำมาใช้ ไม่ได้ เกิดจากการเอาซากคนซากสัตว์ มาทำเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหาร ของคนสัตว์ที่ทำให้คนสัตว์ ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ไปตามผังสำเร็จของกิเลสที่ตั้งผังตายไว้ ทำให้ร่างกายคนสัตว์พัฒนาขึ้นเป็นลักษณะมหาบุรุษ ทำให้สิ่งของพัฒนาขึ้นเป็น ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อาหารของคนสัตว์ คือท่อทานธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เรารับรู้กันเป็นต้นไม้ เป็นส่วนต่างๆของต้นไม้ เห็ด สาหร่าย น้ำ ดิน อากาศ วัตถุสิ่งของ ที่ร่างกาย นำมาทำเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่เกิดจากผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ พัฒนา ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนอยู่ในตัว สะดวกราบรื่น มากขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นร่างกายลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ซากคนซากสัตว์ ที่คนสัตว์ นำมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้คนสัตว์นั้น แก่ ทำให้เจ็บป่วย ทำให้ตาย ดังตัวอย่าง ผู้มีบารมีมาก ท่านไม่กินซากคนซากสัตว์ ท่านมีอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มาจากท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ ที่ได้มาจาก ต้นไม้ สาลาย เห็ด พืชทั้งหมดทั้งหลายที่ไม่เป็นพิษไม่เป็นอันตราย ต่อร่างกายคนร่างกายสัตว์ น้ำ ดิน อากาศฟ้า ที่รับเข้ามาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ผู้มีบารมีมาก ไม่ได้นำซากคนซากสัตว์มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เทวดา ที่มีบารมีมาก ไม่ได้กินซากคนซากสัตว์ ไม่ได้นำซากคนซากสัตว์มาเป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสหลอกลวง ปิดบัง ให้คนสัตว์ กินซากคนซากสัตว์ เพื่อให้คนสัตว์ เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้คนสัตว์มีผังตาย หนาแน่นมากขึ้น ทำให้เสื่อมจากร่างกายลักษณะมหาบุรุษ เสื่อมจากที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ร่างกาย คนร่างกายสัตว์ผิดปกติวิปริต จากร่างกายคน ไปเป็นร่างกายสัตว์ เปรตอสุรกายนรกโลกัน จากร่างกายสัตว์ ไปเป็นเปรต อสุรกายนรกโลกัน ซึ่งเป็นการไหลเวียนของกิเลสอยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่เปลี่ยนบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ใน คนสัตว์สิ่งของให้เป็นกิเลสโลภโกรธหลง